อ๋อเจ้าหมี
นี่ไง จิ้มฟัน
นี่
อ่ะ
ขัดด้วยขัดด้วยขัดด้วยนี่แหละขัดด้วย
ไอ้นั่นไม่เรียกว่าขาดแล้วไอ้
ต่อตอปีโด
ขับแล้ว
ไม่มีรถขับแล้วล่ะสิเป็นยังไงล่ะอ้าว
เอ้าเฮ้ยมันแปลงร่างได้ยังไงไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโด เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยฮะอะไรมันไม่มีทอฟฟี่เกมมันไม่ใช่วันฮาโลวีนแล้ว อะไรมาเกะกะหน้าบ้านฉันอีกจะไปไม่ไปฮะไม่ไปใช่ไหม นี่ไปกินไปนี่แน่ไม่ไป บอกแล้วว่าหมีใหญ่
เจ้าหมีสปาเกตตี้เสร็จแล้วนะ
อะไรอีกฮะทำไมมีอะไรมีปัญหาอะไรหนวกหูจริงเลย
ก็แกให้ฉันทำสปาเกตตี้ก็เสร็จแล้วแกจะไม่กินใช่ไหมงั้นฉันขอ2ชามเลยนะของฉันหมดเลยอ่ะ
ไม่ของฉันหมดเจอฉันไม่ให้แกกินหรอกกระโดดก่อนนี่ไง
นี่ เดี๋ยวก่อนนะเจ้าหมี แล้วข้างนอกโวยวายอะไรกันอ่ะมีใครมาเหรอ
ไม่รู้เสียงดังมากเลยเนี่ยโอ้ลูกหูจริงเลยคนจะดูทีวีดูก็ไม่ดูไม่ได้
นี่เจ้าหมีน้ำยาล้างจานหมดอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกันนะไปด้วยกันไหม
อะไรอีก ไม่ไป
เอ้า
ไปเองเลยไปเลยไปคนเดียวเลย
โอ้ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นขายช็อกโกแลต1แถม1เป็นเฮอร์เช่ด้วย
งั้นแกก็ซื้อให้ฉันแล้วกัน
แต่ว่าถ้ามานะแกจะได้กินเป็น3ชิ้นเลยนะ
เอ๊ะ3 ชิ้นเลยเหรอไปด้วยไปด้วยไปด้วย
สปาเกตตี้ยังกินไม่หมดเลย ไหนบอกไม่มาไงเจ้าหมี ในที่สุดแกก็มา
เอ้าถ้ามีของกินฉันก็มาทำไมถ้ามีของกินฉันก็จะมา
ว่า เห็นแกของกินนะแกเนี่ย เอ๊ะ
เอ้าเป็นไรอ่ะมีเจ้าต่อตอร์ปิโดนี่มันรถไอติมเปล่าฮะนั่นมันรถไอติมชัดๆเลย
เดี๋ยวนะนั่นมันผีไอติมนี่นา
เอ้า เป็นไรอ่ะ
นี่นายเป็นอะไรอ่ะ
อะไรใครเสียหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ไอ้เจ้าตัวอีอ่ะมันทำลายรถไอติมอ่ะแล้วเดี๋ยวพ่อค้าลงไปนอนกับพื้นเลย
ว่ายังไงอ่ะ
ไม่รู้มันเนี่ยอยู่ดีๆมันก็มาพังรถไอติมอ่ะสงสัยมันจะหิวอ่ะแล้วดูมันจะทำร้ายฉันหรือเปล่าไม่รู้
แล้วทำไมแกไม่ให้ข้าวมันกินอ่ะ
ผมไม่มีเงินซื้อข้าวพอให้มันกินน่ะผมมีแต่ไอติมเนี่ย
เจ้าหมี
ไม่มีไอติมแต่ไม่มีเงินเลี้ยงเพื่อนเนี่ยนะเพื่อนก็เลยอาละวาดอย่างนั้นสินะใช่ไหม
เดี๋ยวนะ ตัวนี้ไม่น่าจะใช่เพื่อนมั้งหน้าตาเป็นสัตว์ประหลาดชัดๆเลยเนี่ย
อ่ะไหนดูหน้าหน่อยสิโอ้โห แล้วตอนจะมีดูกินปากไม่ใช่เรื่อง ตลกเลยดูฟันมันสินี่ไม่ยอมแปรงฟันเลยนะแกเนี่ยฮะใช้ไม่ได้เลยมาเดี๋ยวฉันแปรงฟันให้นี่ไง
อ๋อเจ้าหมี
จิ้มฟันอ่ะ
นี่ขัดด้วยขัดด้วยขัดด้วยนี่แหละขัดด้วย
อะไรนะไม่เรียกว่าขาดแล้วอันนี้เรียกว่าตีฟันแล้วนี่เดี๋ยวฟันมันผุเอาเห็นไหมตายเลย
อ่ะ
เอ้าแล้วมันคนขายไอติมนี่นี่
นี่แกเพิ่งเห็นเหรอฉันเห็นตั้งนานแล้ว
ฉันเพิ่งเห็นเมื่อกี้ฉันเห็นแค่ขี้ฟันฉันนึกว่าผีไอติมเป็นขี้ฟันของเจ้าตัวนั้นซะอีก
ไม่ใช่แล้วนี่เอารถออกเดี๋ยวนี้เลยเจ้าหมีช่วยกันเร็ว
อะไรอ่ะให้ช่วยฉันให้ฉันเอารถออกเหรอนี่ฉันจะไปมีพลังอะไรฉันก็แค่หมีตัวเล็กๆคนหนึ่ง
โอ้โหมีตัวเล็กๆนี่เดี๋ยวฉันเลี้ยงไอติมที่เซเว่นเอามา
นี่มี ไม่ต้องเลี้ยงหรอกนี่ไม่ต้องเลี้ยงไอติมเข้ามาเลยเข้ามากินตรงนี้เลยมาเดี๋ยวฉันไปกดให้
เออเออไอเตียโอ้โอ้
เร็ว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  กดไอติมกลับบ้านเร็วเร็วเร็ว
เน่เจ้าหมี
ไอติมดีกว่าไป เย้
อ้าว
ฉันได้กินไอติมแล้วฉันเอาใส่ลงไอติมแล้วไปกินได้ทั้งบ้านเลย
อ้าว เขาเอาไปทั้งรถเลยอ่ะเจ้าหมี
ลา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 อ๋อเอ้ยใครมาขวางทางเนี่ย เออ นี่ น้องน้องน้องเติมน้ำมันให้พี่หน่อยสิว่างไหมอ่ะฮะอ๋อมองหน้าอย่างนี้มีเรื่องไงนี่อยากจะมีปัญหากับฉันหรือไงฮะโอ้จะเอาใช่ไหมอ๋ออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
หน่อยนี่พวกแกบังอาจทำร้ายคนเหรอเนี่ยเจ้า ABC รู้มะพวกเราคือใครถ้าเอ่ยชื่อนะพวกแกต้องหงอแน่ๆฮะฉันคือต่อตอปีโด
ไม่รู้ อ๋อ
ทำไมเงียบกันหมดเลย
ไม่รู้นี่แกคือใครนะ
ฉันคือต่อตอปีโด
รู้จักเปล่าไม่รู้จักเหรอแล้วแกรู้จักเปล่า อะไรนะง่วงนอนแล้วแก อะไรนะ อะไรเหม็นขี้ฟัน
นี่เจ้าหมี
ขี้ฟัน
นี่เจ้าซีเจ้าเอเจ้าบีแกไม่ให้เกียรติฉันเลยนะรู้มะฉันมากับใคร
แต่ฉันน่ะให้ความเกลียดแกเต็มที่เลยนะเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันน่ะเกลียดแก
รู้ปะฉันมากับใครฉันมากับหมีใหญ่นี
เฮ้ย่รู้จักเปล่าหมีใหญ่ฮะรู้จักเปล่าฉันอยากนะเป็นพระเอกพวกแกสู้ฉันไม่ได้หรอกฉันน่ะเป็นพระเอก
ฮ่าฮ่า รู้เปล่า
skill พระเอกบอกไว้ก่อนเลยโกง
รู้เปล่าพวกแก ฉันเคยปราบไซเลนเฮดมาเรียบร้อยแล้วเจ้าซีกฉันก็เคยปราบมาแล้วฮ่าฮ่า
ไม่รู้ เชื่อ
แล้วก็ผลงานทั้งหมดอ่ะเป็นของเจ้าหมี
ของฉันคนเดียวแกเกม ใช่ถูกต้องใช่ใช่ผลงานฉันคนเดียวแกรู้เปล่าฮะ
นี่เจ้าหมี แกต้องจัดการมันเลย
อะไร แกก็แค่เป็นครูสอนคณิตศาสตร์เท่านั้นแหละ ฉันแหละนะบอกไว้ก่อนเลยทุกอย่างเนี่ยอาวุธก็อาวุธของฉันของก็ของของฉันความสามารถของฉันหมดแกเคไปหมดเลยเฮ้ย
นี่
พี่
ยังไงอ่ะ
อะไร
พวกเราก็ชนะอยู่แล้วใช่ไหมเจ้าหมี
อาจจะแพ้ก็ได้นะรอบเนี้ย
แพ้อะไรเล่าตามันละห้อยอย่างเงี้ยเราชนะแน่นอน นี่เจ้าหมีถ้าแกแปลงร่างนะมันไม่มีวันสู้แกได้หรอกเจ้า ABC เนี่ยฮ่าฮ่า
ไม่แน่นะฉันอาจจะแพ้ก็ได้ฉันล้มมวยบอกไว้ก่อนเลย
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวทำไมมาอีกตัว
อะไร
ตัวจีมาได้ไงอ่ะ
ไหน มาได้ยังไงอะฮะ
โอ้จะลุมเลยเหรอ
อะไร
โอ้
โอ้โห
ไป
เอ้าทำไมมันเป็นรถยนต์อะฮะอย่า บอกนะว่ามันเป็นรถยนต์
Oh my god.
เดี๋ยวฉันเห็นตัวจีมันเป่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วไอ้สามตัวนี้มันรวมร่างกันเฉยเลยอ่ะดูสิ
เอ้าอย่างนี้โอ้ต้องใช้รถยนต์แล้วจะต่อตอร์ปิโดเร็วรีบขึ้นมาเร็ว
รอฉันด้วยรอฉันด้วยหนีเร็ว
เร็ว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 นี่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 เนี่ย
ไป มันขับรถตามมาแล้วไป
มันตามมาแล้ว
ได้ รถเราแรงกว่าโธ่
ใช่รถรู้จักเป้าดอมโทเลโต้เนี่ยดอมตอร์ปิโดบอกไว้ก่อนเลย
โอ้มาแล้วมันมาแล้ว
เปิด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 ขับรถมากเปลือ
แย่แล้วเจ้าหมี ไปหนีเร็วหนีเร็วว้าว ไม่มันตามหลังมาติดๆเลยเนี่ย
ตามมาเหรอนี่แน่
ใช่ใช่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานั่นแหละนั่นแหละไปสวนสาธารณะเลยเจ้าหมี เร็วโอ้มันตามมันอยู่หมุนแล้วหมุนหมุนหมุนวืดดิฟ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 วืดดิฟ
นี่แน่ กู
จะ
ไม่สวยเลยโอเคไปแล้ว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 
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว เร็วเร็วเร็วหมุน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 วืบ
ปืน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 แมนมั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 น
นี่เจ้าหมีแกต้องน็อกรอบมันนะ นั่นแหละ
ไปเลยอย่าฉันนอกรอบให้ดู
หมุนไปอีกฝั่งนั่น
มัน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 
หมุนไปอีกฝั่งนั่นแหละหมุนไปอีกฝั่งวืบ
มัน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 
วืบ
ปืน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 
มันมาแล้วเจ้าหมี
ไม่ต้องนอกรอบแล้วขับชนมันเลยนี่แกแน่จริงออกมาชนกันเลยดีกว่ามา
เอ อ โอ้เจ้าหมีชนมันแล้วเหรอมาโอ้ เอา
ไอ้เป็นยังไงล่ะ
นี่ ตัวมันกระจายเลยนะเจ้าหมีฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วฮ่าฮ่า
บอกแล้วฉันชนะอยู่แล้วเนี่ยิ
รถระเบิดไปอะส ฮ่าฮ่า
เป็นไงไม่มีรถขับแล้ว
ไม่มีรถขับแล้วล่ะสิเป็นยังไงล่ะอ้าว
เอ้าเฮ้ยมันแปลงร่างได้ยังไงไอ้เจ้าต่อตอร์ปิโดดูดิเมื่อกี้ฉันเพิ่งจัดการไปแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ หนีแล้วเจ้าหมีเพ่นแล้
ไปแล้ว
ว ฉันเห็นแล้วนะ เป็นเพราะแกสินะที่ทำการรวมร่างเนี่ยงั้นเอาปืนของฉันไปกินนี่ บังอาจมาทำพวกต่อตอร์ปิโดดีนักนี่คือหลานๆของฉันนะ <laughs> หนีแล้วเจ้าหมีอ่ะอย่า อะไรเนี่ยแปลงร่างได้ยังไงอีกเนี่ย
มันแปลงร่างได้ไงเนี่ย
โหดจริงๆเลย
ตายแล้วตายแล้ว
เจ้าเอเอ เอา
เอาจอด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 เอามานี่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 วัยรุ่นมานี่โอ้โหขับรถอย่างนี้
ไม่
ไหนไหนไหนจอดคุยกันหน่อยดิเฮ้ยลงมาคุยกันหน่อยเร็ว
ไม่เอาไม่ไม่ ไม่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  อะไรครับคุณตำรวจ
ข้างหลังรอก่อนเดี๋ยวข้างหลังอย่าเพิ่งไปข้างหลังอย่าเพิ่งไป
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยๆขับเข้ามาไหนไหนมามานี่มานี่มานี่มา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 
โอ้ตายแล้ว ครับครับครับเข้าไปเลยเหรอครับโอ้ครับ
มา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 จอดนี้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 มาจอดนี้
ครับครับ ครับตรงไหนครับตรงนี้เหรอ
ฝั่งนี้นี่นี่นี่มาฝั่งนี้ เลี้ยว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 
ตรงนี้
นี่อีบีแกไม่มีใบขับขี่อ่ะ
เอารถตำรวจชนรถเจ้าพนักงานอีกเอา จอดจอดจอดเอาข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังข้างหลังมานี่
ตายแล้วตายแล้วจอดแล้วครับจอดแล้ว ตายแล้ว
ข้างหลังมานี่ฝั่งนู้นหลังฝั่งนู้นไปเอา
อ้าวรถระเบิด
ทำลายรถเจ้าพนักงานจ่าจับเลยจ่าจับเลยเนี่ยทำลายของหลวง
หุย
ฮะ
มันโดนจับแล้วเจ้าหมี
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 เอา
ว้าว
คุณตำรวจ
สองกระทง
คุณตำรวจเขาพังรถแหละเขาพังรถผมไม่รู้เรื่องนะ
ฮะ อะไร
ใช่ผมไม่รู้
ผมไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
เรื่องเลยนะครับผมไม่รู้เรื่อง
ใช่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 
โอ้โห
จริงๆ
ใช่
ไหนขับรถมีใบขับขี่ป่ะไหนขอดูหน่อยดิมีใบขับขี่ไหม
สัตว์เลี้ยงจะมีใบขับขี่ได้ไงบัตรประชาชนสัตว์เลี้ยงยังไม่มีเลยนโยบายไม่มี
งั้นแปลว่าคนข้างๆต้องรับผิดชอบไหนมาคุยกันหน่อยที่เสื้อเขียวไหนไหนไหน
เอา
รับผิดชอบเลยรับผิดชอบเลย
ไหน ฮะ มานี่ลงจากรถ
เราเกี่ยวอะไรกับผมล่ะเจ้าหมีมันขับนี่นานี่เจ้าหมีฉันบอกแล้วไงสัตว์เลี้ยงมันขับรถไม่ได้
ลงจากรถมานี่ มานี่ลงจากรถลงจากรถมา ไปยืนที่กำแพงยืนที่กำแพง
เอานี่ ไปชิดกำแพงเลยแกให้สัตว์เลี้ยงขับรถไปชิดกำแพงเลยไปเลย
ไป มานี่มานี่มานี่มายืนนี่หันหลังให้กำแพง
ไปเลย
อะไรเนี่ยต้องยืนชิดกำแพงด้วยเหรอ
ไปชิดกำแพงเลยไปเลย
หันที่กำแพง
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเจ้าตัวเล็กไปนู่นด้วยเจ้าตัวเล็กไปนู่นด้วยไป
ไปไหน ไม่เกี่ยวฉันเป็นสัตว์เลี้ยงฉันไม่อยู่ในกรงฉันบอ
เจ้าตัวเล็ก ไปเจ้าตัวเล็ก
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่า
กว่าก่อน
ไหน
ให้แกขับเนี่ยแกจะขับทำไมอ่ะสัตว์เลี้ยงมันขับไม่ได้นะขับรถไม่ได้นะเจ้าหมี
แกไม่ได้พูดตั้งแต่แรกอ่ะ
ไปไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวขอค้นรถก่อน
โอ้ใบขับขี่ก็ไม่มีโดนจับเลย
One eternity later.
ไปเดี๋ยวไปคุยที่โรงพักเดี๋ยวไปคุยที่โรงพักไปไม่มีใบขับขี่ขับรถเร็วด้วยเนี่ยป่วนเมืองเนี่ยฮะ
ว้าไม
ขับรถเร็วอะไรอ่ะไม่
่
Oh my God!
เอาไม่อยากอ่ะไม่เอาแล้วกลัวแล้ว
ไป
เจ้า
ไม่ต้องพูด
อ่ะ
หมีอ่ะ
ไปขึ้นรถตำรวจ มานี่มานี่
ตาตาปิโดตาตาตาปิโดนี่ฉันว่าเราต้องใช้ท่าไม้ตาย20
มา
20
20
อะไรนะ
20
อะไรนะอะไรนะ
20
อะไรอะไรอะไร
เปล่า
อะไร
ผมติดนี่เจ้าต่อตอปิโด20 บาท
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหลังนะเดี๋ยวข้างหลังไปโรงพักด้วยเลยนี่ทำร้ายเจ้าพนักงาน
อ่ะ
พวกเรารอดแล้ว
เป็นไงบ้างกับคุณปู่หมวก
โอ้ยนั่งวีลแชร์อย่างนี้สบายดีมั้งเดี๋ยวก็โบก
โอ้ย
ไปเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จเอาผู้ต้องหาไป ไว้ข้างในก่อนเลยอย่างนั้น
โอ
เดี๋ยวแจ้ง้ข้อหารอญาติมารับกลับด้วยประกันตัวมีญาติไหมข้างในนะมีข้างในมีญาติไหม
ข้างในเหรอไม่น่าจะมีอะนะก็มีอยู่สองตัวเนี่ยแล้วก็ A B C อ่ะ
ไปเอาผู้ต้องหาทำสำนวนอย่าลืมเขียนผมไปด้วยเจ็บ
อ้าว ไป เก่งเองสิเก่งเองฝีมือมีเปล่า
อะไร
ฉันไม่ติดคุกกับพวกนี้นะไอ้เจ้า ABC เนี่ย